น้ำครับทุกคน น้ำสุดยอดมาก โอ้โห น้ำใสไหลเย็นครับ
เห็นตัวปลาไหม
น่าจะเห็นนะ
โอ้ยมาจากไหนอ่ะน้ำอ่ะ
ดูเด็ก น้ำมาจากลำตะคองไง
ลำตะคองเหรอ
นี่นะครับ
น้ำแรงมากน่าเล่นนี่มากเลยห่วงยาง
น้ำมาจากเขื่อนนะครับลำตะคองนะ ไปครับ น้ำตกครับ น้ำตกคลองไผ่เบิ้ง ครับทางเขาเบิ้งทางเขา น้ำตกคลองไผ่ อุ้ย งาใหม่คืออะไรใช่ปะ นี่นะครับ ทางเข้านะครับ จะไปดูข้างในว่า เป็นยังไง นี่วันที่เท่าไหร่วะ
ยี่สิบห้าเหรอ เฮ้ย
โอ้โห หลบทางไหนได้เลย
ถอยดิ
ทางแคบนะครับ รถมาเราก็ต้องหาทางหลบ นี่เดี๋ยวเจอรถคันนี้อยู่ในป่าเนี่ย
เมื่อกี้นะ
คือ ว่ามันเข้าไปได้ไงวะ
เอาไปดิ พี่เขาหลบให้เราแล้ว มันชื่อว่าน้ำตกอะไรนะ
น้ำตก แก่งอะไรวะ
อะไรแพ้แพ้วะ
โอ้โห ทางเล็กมากครับ อยู่หลัง คลองไผ่นะครับเรือนจำคลองไผ่
ไม่ว่า
นี่นะ ป่าไผ่เลย มาดูว่าข้างใน จะสมที่มุดป่าไหม เป็นหินนะครับ
มันก็ใกล้ๆนี่นะ
เข้ามาไม่ไกลอู้หู
อุ้ย
อย่างไรวะพุ่งเลย
ท้องติด ติดไอ้นี่อะไรวะรากไม้เหรอ
เพราะคันนั้นมันวิ่งไปทางนู้นหรอ จะไปดูกัน
น้ำตกคอกแพะ อืม
โอเค
ที่มันมีรากไม้เยอะ
เลย
คลองหม่อนไหมสามสี่คิว โคราช
ตรงนี้ได้ไหม
นี่ระวังมันเลยนะ
เราไปดูกัน โคน ว่ามัน มีไหม เป็นคลองนะครับ
หิวส้มตำจริงเลย
มีที่ขายของครับ
นี่ ส้มตำ
เดี๋ยวลงไปดูกัน
ลองไปดูก่อน
ปล่อย ปล่อยปอต้องปอต้องมา นี่นะครับ มีร้านค้านะครับร้านส้มตำก็มีนะครับ นี่ก็มีค้าร้านลูกชิ้นนะครับ ที่จอดรถ
มันแรงเกิน
แต่แดดแรง ล็อกรถก่อนนะครับ ไปดูโหแดดโคตรแรง มีร่มเลยนะ ร่มไหมในรถ โอ้โห น้ำครับทุกคน น้ำสุดยอดมาก โอ้โห น้ำใสไหลเย็นครับ
เห็นตัวปลาไหม
น่าจะเห็นนะ
โอ้ยมันมาจากไหนอ่ะน้ำอ่ะ
ดูเด็ก น้ำมาจากลำตะคองไง
ลำตะคองเหรอ
นี่นะครับ
น้ำแรงมากน่าเล่นนี่มากเลยห่วงยางอ่ะเนาะ
น้ำมาจากเขื่อนนะครับลำตะคองนะ คนคนเล่นเยอะนะครับ เข้ามาก็ไม่ยากเท่าไหร่
ร้อนไหมลูก
เดินไปนู่นไปล่มไป แล้วเราลงไปดูนะครับ อืม นี่ครับ ลงไปลง น้ำแรงดีครับ ดูเด็กเล่น เด็กเล่นได้มีเชือกด้วยมั้ย แต่ก็ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลนะครับ เป็นแอ่งเป็นแอ่งให้เด็กเล่น ก็มีที่นั่ง ชิวๆ มาดูดู นี่ครับเด็กเล่นนะ น้ำโคตรแรงอะทุกคน โอ้โห ไม่ไกล อยู่หลังเรือนจำคลองไผ่ครับ ถ้าว่างก็ มาดู เดี๋ยวเราไปเดินไปดูนะครับ ทางเข้ามาก็ ไม่ไกลครับ เออมันไม่มีตำแหน่งนะเขาไม่ได้ปักตำแหน่งไว้ มีคนรีวิวอยู่ในเฟซใน YouTube ก็มีนะครับ เข้ามาเป็นป่าละเมาะนิดนึง เดี๋ยวเราไปดู ว่าน้ำเย็นไหม ครับ น้ำเย็นมากน้ำเย็นมากทุกคนนี่ครับ น้ำเยอะไหลแรง นะ ไม่ไกลไม่ไกลจากถนนใหญ่ ตกครับ หลังคลองไผ่ครับ สุดยอดเลยพี่น้อง น้ำมาแต่ลำตะคองนะ เรามาเที่ยวมาชมกันดูครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะ ใครอยากจะมาเล่นน้ำตกไม่ไกล ลำตะคองนะครับ สวยอยู่ใช้ได้อยู่ อยู่ธรรมชาติได้อยู่ แหล่งมัดใหม่นะครับ นี่นะ สวัสดีครับ